ตรัสเรียกสมมหาเศรษฐีแล้วตรัสว่าัญายาของท่านในเรือนนี้ไม่มีหรือด้วยความจริงท่านราชานีเห็งคนใช้ที่เฝ้าประตูเข้าใจว่าเป็นพญญายของสมมหาเศรษฐีเพราะว่าในบ้านนี้คนที่ไม่ประดับประดาร่างกายและแก้วเจ็ดประการไม่มี แม้แต่คุณใช้เทก็ถนก็แต่งตัวดีกว่าพระบรมราชินีนาถของพระราชาดัะนั้นพระราชาจะไม่มีความสงสัยท่านมหาเศรษฐีจึงได้กราบทูลพระราชาว่ามีพระพุทเดียวค่ะพระราชาจึงทรงตัดถามว่าเวลานี้เธออยู่ที่ไหน แมหาเศรษฐีกราบทูลว่านางนั่งอยู่ในห้องอันมีสิริยังไม่กราบยังไม่ทราบกล่าวว่าพระสมมติเทพเสด็จมาพระพุทธเจ้าค่ะเมื่พระราชาพรา้อมไปได้อมัายข้าราชบริพารเสด็จมาแล้วแต่เช้าตรู่ก็จริงแต่ถ,ถึงอย่างนั้นนางก็ยังไม่ทราบว่าเท้าเธอเสด็จมา ลำดับนั้นทมมหาสถรีรู้ว่าพระราชามีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรปริญาของตนจึงไปสู่สนักขุณนางแล้วบอกว่าพระราชาเสด็จมาแล้วก่อนที่จะเฝ้าการที่หล่อนที่เข้าไปเฝ้าพระราชาเธอเห็นว่าสมควรหรือไม่สมควรเป็นประการใด ในเวนอานว่าสามีประเทะเภทนี้เห็นจะเป็นสามีประชาธิปไตยต้องถามพัญญาก่อนว่าควรจะเฝ้าพระราชาไหมสำหรับนางผู้เป็นพัญญากำลังนอนอยู่ในที่นอนอย่างสบายที่นี้กล่าวว่านายชื่อว่าพระราชา เป็นอย่างไรนี่เธอไม่รู้จักคกําว่าพระเจ้าแผ่นดินก็มีความสุขซะจนไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกกเพราะว่าไอาการที่จะเก็บภาษีอก่อนแต่คนในบ้านนี้จะเก็บอย่างไรอย่างไรเขาก็ไม่มีความรู้สึกเพราะอะไรเพราะว่าก็มีขุมทรัพย์สำหรับแจกชาวบ้าน มีตน้นกระลประพฤกที่มีความปรารถนาตามต้องการแจกชาวบ้านเงินทองของใช้ที่แจกชาวบ้านไปวันหนึ่งวันหนึ่งนับเป็นแสนแสนกิโลแต่ว่าพระราชาจะเก็บเปษสีเข้าสักวันหนึ่งล้านสองล้านมันก็ไม่มีความรู้สึกเป็นอันว่าเธอเลยไม่รู้จักพระราชา เมื่อสามีเขาถามว่าคนที่มีคนที่เป็นใหญ่ของพวกเราชื่อว่าพระราชาไม่ได้าถามเนียพระสามีชอบบอกตามไไันลายไปนานจึงแจ้งตามความที่เข้าใจแล้วก็ริงแจ้งความที่ตนเป็นผู้มีใจไม่แข่มชื่ออยู่บาลีสมว่ายัางไงเนอะมันขาดขาดกันจริงๆ จึ่กล่าวว่าพวกเรายังไม่มีบุคคลผู้เป็นใหญ่นับว่าเป็นบุญกรรมทั้งหลายที่ไม่ดีไม่ดีหนอพวกเราทำบุญทำกรรมทั้งหลายไว้ที่ว่าไม่มีศรัทธาแม้ํำนวนพระท่านตนี้กลุ่มยังถึงสมบัติอีนเกิดแล้วในท้องที่ของชนอื่นผู้เป็นใหญ่นี่หมายความนึกว่าเธอบ่น ว่าเรานี่การทําบุญไว้มันยังดีไม่พอเนี่ยถ้าดีพอจริงๆแล้วก็คนที่ใหญ่กว่าเรามันต้องไม่มีนี่เวอันว่าท่านมหาเศรษฐีท่านทําบุญในคราวนั้นเพียงแต่อธิษฐานว่าทรัพย์สินทั้งหลายถ้าจะพึงมีก็ขออย่าให้คนอื่นนําไปได้เพราะแก้วมณีนนดวงนั้นเป็นสําคัญเป็นเหตุแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ธีฐานว่าเราจะเกิดชาติใดชั้นใดขอคนที่เป็นใหญ่กว่าเราจงอย่ามีการทีิฐานแบบนี้ก็น่ากลัวจะต้องเป็นเจ้าโลกแน่เป็นพระราชาผู้ครองผู้ครองโลกเป็นอันว่าในการนั้นเธอรำพันต่อไปว่าทานจากเป็นเป็นอันเราทั้งหลายไม่เชื่อแล้วก็เป็นแน่เพราะว่าในผลของทานของเธอ ที่บริจาคแล้วอาจจะไม่มั่นใจในผลทานว่าความเป็นใหญ่มันจะเกิดมีได้ในพระในฐานะสําหรับการให้ทานนี่เป็นผลทานนั้นเนื้อนางก็กล่าวว่านายบัดนี้ฉันจะทํำยังไงบามีเขาหล่อนยังเอาเอาพัดก้านตาลมาพัดถวายพระราชาบามีบอกเิเธอ ไปเอาพัดเนีที่การทำในตาเนเอามาพัดถวายพระราชาให้ถวายพระราชามีความสุขเมื่อนางถือไฟก้านตาลงมาพัดถวายพระราชาอยู่ลมกลิ่นแห่งภูรษาสำหรับพวกพระราชากระทบในตา,ขนา,นเ,าเขานานเอาก็แล้วลมที่มีกลิ่นน่ย ที่ผ้าเขาระรนายชามากระทบในตานางเขาไอเมืองนี้เนี่ยเขาไม่มีฝุ่นไม่มีระอองสําหรับบ้านนี้เขาใช้แก้วมานีตามพระบาลีจึงกล่าวว่าลําดับนั้นสายแห่งน้ําตาขงเธอก็ไหลออกจากตาของนางราชาทอดพระเนตรเห็นการอย่างนั้นจึงตรัสถามกัตมหาเศรษฐีว่าธรตมหาเศรษฐี รามัดาว่ามาตุคามมีความรู้น้อยจะรอจะร้องให้ก็กลัวว่าพระรายาจะพึงยึดเอาสมบัติของสามีของเราท่านย่อมปลอบนางว่าเราไม่มีความต้องการในสมบัติของนางท่านมหาเศรษฐีจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพนางไม่ได้ร้องให้พระเจ้าค่า พระราชาจึงได้มีพระราชนำดับตรถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เธอเวลานี้เทกลาน้ำตาลไหลเพราะอะไรพระมะหาเศรษฐีจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพน้ำตาลของนางไหลออกแล้วเพราะกลิ่นแห่งภูษาสำหรับพวกที่ตดพระเสียงของพระองค์โดวยว่าพัญญาของข้าพระองค์นี้ ไม่เคยเห็นแสงสว่างของประทีปหรือแสงสว่างของไฟย่อมบริโภคนั่งและนอนได้แสงสว่างของแก้วมณีเท่านั้นส่วนสมุติเทพคงจักประทับนั่งด้วยแสงสว่างแห่งประทีปตอนนี้พระราชาแปลกใจพระราชาจึงได้ตรว่าูลแล้วธรรมหาเศรษฐี ในพระราชฐานก็ก็ใช้เตกียงกันใช้โคมไฟกันที่นี่เด็กเขาไม่ใช้โคมไฟหรือยังไงแล้วมหาเศรษฐียังกราบทูลว่าข้าแต่สมุทิเทพถ้าเช่นนั้นยำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระองค์จงประทับนั่งหดือแสงสว่างแห่งแก้วมณี แล้วก็ได้ถวายแก้วมณียมีค่ามากแล้วก็มีปริมาณใหญ่คือก้อนใหญ่มากปริมาณเท่ากับผลแตงโมพระราชาทรงทอดพระเนตรเรือนแก้วเลือทอดพระเนตรเรือนแล้วจัดว่าสมบัติโชติกานี้มากจริงๆนะแล้ก็เสด็จไปนี่กล่าวว่านี่เป็นเรื่องเกิดของโชติกาก่อนเทระก,ก่อนนะ คาจริงองนี้ต่อมาท่านเป็นอรหันต์ท่านรวยอย่างนี้แล้วท่านยังไม่เกาะทรัพย์ไม่เกาะสินเป็นนั้นว่ารวยเองก็ยังไม่พอมีคุม้มทรัพย์ทั้งสี่คุม้มทรัพย์ใครอยากจะหยิบอยากจะจับอยากจะขนไปยังไงก็ได้ตามใจแจกเสมอมีต้นกระดาษประพฤกคนอยากจะได้แก้วแหวนเงินทองผ้าพรพ่อสบายต้องการอะไรก็ได้จากต้นไม้ต้นนี้ เรือนของท่านก็ร่นแล้วจะได้แก้วมณีแต่ต่อมากับแล้กับเป็นสาระหันนี่นแสดงว่าจิตใจของท่านที่บำเพ็ญบารมีมาเนะี่ยมู่ความเป็นอรหันต์เป็นสำคัญท่านนี้ฟังมาแล้วยังคงจำได้ว่าในการก่อนท่านกับพี่ชายทำไรอ้อย ที่ชายทีิฐานว่าเมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วเป็นเกิดติวดาแล้วก็ขอเป็นอรหรันสําหรับท่านคนนี้บอกว่าต่อไปจากชาตินี้เกิดติวดาแล้วขอเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความร่ํารวยมากแล้วก็เป็นอรหรันนี่ความสําคัญอยู่ที่การอธิษฐานเป็นสําคัญ ดังนั้นเมื่อบรรดาพวกเราทุกท่านบำเพ็ญบารมีนิทานธรมทานธรมัยคนดีศีลธรมใหคนดีภาวนาใหม่ก็ดีทานธรมแปลว่าบุญสมเร็จการให้ทานศีลธรมหมแปลว่าบุญสาเร็จการรักษาศีลภาวนาใหมแปลว่าบุญสําเร็จการเจริญภาวนาเช่นสมถภาวนาและมีัสสนาภาวนา เมื่อเสร็จก,การบำเพ็ญกุศลในการใดตั้งใจดิฐานไม่จะพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งนั้นเราจะได้สมความปรารถนาเช่นโชติกะเศรษฐีกับพัญญาเราก็คุยกันต่อไป <c oughs> คืออธิบายเท่าไรมันก็ไม่จบเพราะคนนี้เป็นคนพูดไม่จบ ขมารีกลาวว่าบัดนี้เพื่อทราบอาการอุปัติเหตุของท่านมหาเถระชื่อเทวมชีวดชาติละนี่เป็นอันว่าบุพกรรมของท่านโชติกาเศรษฐีหรือว่าบุพกรรมของชายคนหนึ่งนาดีตที่กลับมาเป็นโชติกาเศรษฐีผ่านไปตอนหนึ่งยังไม่จบ ตามพระมบารีได้มากล่าวถึงว่าท่านบุพกรรมของอีกท่านหนึ่งชื่อว่าพระชาด,ดินกน็แล้วกันชาติละเราก็อ่านจะว่าชด,ดินท้าภาษาไทยเป็นกล่าวความว่าในากรุงพาราณสีได้มีทิดาของามาหาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนมีรูปสวย มารดาบินดาห,หญิงคนใช้ไว้คนหนึ่งเพื่อต้องการรักษานางในเวลาที่นางมีอายุได้ประมาณสิบห้าสิบหกปีอยู่ในห้องอันเป็นสิริบนพื้นชั้นบนแห่งประสาเจ็ดชั้นในการขันขังคนนี่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักอย่างให้ขังร้อยชั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ วันหนึ่งวิทยาธรตนหนึ่งเอาแล้วเทวดายุ่งแล้ววิทยาธรนี่เขาเรียกว่าเป็นเทวดาพวกหนึ่งแปลกจริงเนาะอ้าวว่า,าไปจยเพิ่งแปลกบิท่านยังไม่รู้เรื่องกำลังเหาะมาทาอากาศเห็นนางกำลังเปิดหน้าต่างแลดูภายนอกอยู่ เกิดความรักกันมาเอาสิเม่ละนี่สวยมากสวยขัน้นเทวดารักจึงเข้าไปทานะตาลแล้วได้ทำความชมเช,มชยเชยชิดกับนางอาศัยการอยู่ร่วมหลับนอนกับวิทยาธรน,นั้นนางก็ตั้งคันต่อการไม่นานนักเออเทวดาน,นี่ก็แปลก แต่วิทยาธรนนเรี่กววาเทวดาชัดๆมันก็ไม่แน่นักไม่ทราบว่าคนประเภทไหนวิทยาธรแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความรู้น่าจะเป็นพวกที่มีความรู้สามารถจะหอดได้แต่มีอำนาจกิเลสเป็นปสำคัญความจริงถ้าเทวดาเขาจะมายุ่งกับคนนั้นไม่มีทางนี่คงไม่ใช่เทวดา มีตอนต้นบอกว่าเป็นเทวดาเทวดาก็ว่าตามเขาว่าไปอย่างนั้นถ้ามาวินิจฉัยก็ตอนนี้จะทราบว่าวิทยาทอนนี้ไม่ใช่เทวดาแน่ถ้าเป็นเทวดาก็ไม่มายุ่งกับขันห้าที่เต็มไม่ได้ความสุขปรบคนที่ไหนจะสวยกว่านาฟ้า เพอานาฟ้าไม่มีสิ่งที่จะเป็นเสื่อสุขโปรกภายในกายสําหรับคนนี้ในกายเต็มไปด้วยความสุขโปรกโสมมคนที่มีความสะอาดอย่างเทวดาเขาไม่ย่องมายุ่งเป็นอนุวิทยาธรินากลัวจะเป็นนักวิชาการไม่ใช่ผู้ทรงอภิญญาแต่สาม,มารถจะห่อเหินในอากาศได้อย่างสอินเทวดา เดีย๋ยวก็เอาเรื่องที่อินเทวดามาเล่าซะไม่จบอีกไเนึกขอผ่านไปลำดับนั้นหญิงคนใช้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วจึงกล่าวว่าคุณนายนี่มาอะไรกันในห,ห็นนายท้องโตขึ้นมาน่ินางต่อก็บอกว่าข้อน,นั้นเนี่ยเธอจงยกไว้นะอย่าเพิ่งรู้เลยว่าทำไมฉชนนี้อ้วน เจ้าอย่าบอกแก่ใครๆนะต่อจานี้ไปจงปิดเป็นความลับจึงได้เป็นแล้วนางจงไป็ผู้นิ่งเสียเพราะกลัวเมื่อนายสั่งอย่างนั้นนางคนรับใช้กลัวก็นิ่งด้วยเวลาการที่ล่วงไปประมาณสิบเดือนนางก็คลอดบุตรให้หญิงคนใช้นำพระเจนะมา ให้เด็กนั่งนั่นนอนในภาชนะแล้วปิดภาชนะเสียวางพวงดอกไม้ไว้ข้างบนสางหญิงคนใช้ว่าเจ้าจงเอาศิษะเทินภาชนะนี้ไปลอยเสียในแม่น้ำคงคาเอาล้สิแม่ละไอเจ้าเด็กคนนี้มีกร,รมหนักแต่คงจะไม่หนัก นี่เป็นแม่ท้องต้องสิดเดือนนะ่ะไม่มีใครรู้รู้หญิงคนใช่คนเดียวเวลาคลอดก็คลอดง่ายก็ควรจะมีบุญเมื่อคลอดแล้วก็มีบุญมากมีโอกาสแม่จะได้ทิ้งไว้ในน้ำเออก็อดีหมนกันมุกว่ากันไปเป็นกล่าวว่าถ้าถูกใครๆก็ถามว่านี่อะไร จ่าจึงบอกว่าพรีกรรมของคนนุณนายของฉันทําแก่สวดาหญิงคนใช้ก็ทําตามนั้นไอ้คำว่าพรีกรรมหมายค่าเครื่องแก่บนต่อามาหญิงสองคนกําลังอาบน้ําอยู่ในแม่น้ํำคงคาเราจิงแม่น้ำคง,างำคงาเนี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ําสําหรับลอยบาปเป็นสมัยนั้นและกําลังสมัยนี้ก็ใช้เหมือนกันในอินเดียเห็นพระเจ้านั้น ผู้ําพัดมาหญิงคนหนึ่งพูดว่าภนนาชน,นะนั้นเป็นของฉันอีกคนก็บอกว่าสิ่งที่มีอยู่ในภาชนะนั้นเป็นของฉันเอาแบ่งกันทีนะคนหนึ่งต้องการภาชนะอีกตรงคนหนึ่งต้องการของในภาชนะเมื่อภาชนะนั้นลอยมาถึงแล้วจึงจับภาชนะนั้นวางไว้บนบกพอเปิดดูก็เห็นเด็ก หญิงคนหนึ่งเห็นเด็กข้าหญิงคนหนึ่งบอกว่าเด็กเป็นของฉันนะเพราะว่าฉันกล่าวว่าภาชนะนี่เป็นของฉันคนหนึ่งพูดว่าก็เด็กเป็นของฉันเพราะว่าฉันกล่าวว่าสิ่งที่มีอยู่ในภาชนะเป็นของฉันเอาละสิไม่เกิดทะเลาะก,กันนี้ตอนจะแย่งเด็กนี่แปลกหญิงนั่นสานั่นเถียงกันไปสู่ศาลาวินิจฉัยแล้ว จริงแจ้งในความนั้นเมื่อบรรดาผู้อมตะไม่สามารถจะวินิจฉัยได้จึงได้ไปสู่สำนักของพระราชาพระราชาส่วนระดับคำของหญิงเล่าสาวนั้นยิงสัตว์ว่าเจ้าจงเอาเด็กเจ้าจงเอาภาชนะเือตัดว่าคนนี้เอาเด็กไปคนนี้เอาภาชนะไป ก็หญิงผู้ที่ได้เด็กเป็นอุปถาอุปถายิการนะเป็นผู้บำรุงพระมหากัจจายนะอุปถาไม่จะไปย่องเรียกว่าเมียนะอุปถาเขาแปลว่าผู้บำรุงเ่อเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นหญิงนั้นจึงได้เลี้ยงทารกนั้นไว้โดยคิดว่าจะให้เด็กนี้บวชในสนักของพระมหาเถระต่อมาผมของเด็กนั้นได้ปรากฏรุงรงัง เพราะมลทินแห่งคันอันเขาล้างออกไม่หมดอ๋อเวลาจเอาเด็กออกจากเด็กออกจากคันแล้วล้างผมไม่หมดหัวก็รุงรังโถงตั้งนาน,น,นเลยในวันที่เด็กเกิดนั้นพระเหิุนั้นชนทั้งหลายจะให้ชื่อว่าชาติละเรียกว่าฉดินในเวลาที่เขาเดินได้พระเทระไปสู่เรือนนั้น เพื่อจะบินบบัตอุบาสิกาจึงนิมนพระเถระให้นามแล้วได้ถวายทพตาหารแก่พระคุณเจ้าองนี้ทำไมอาตมาเรียกว่าคุณเจ้าเพราะท่านเป็นอาจารย์ท่านระหากัจยนะนี้ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสนาท่านมหาเถระเห็นเด็กจริงถามว่าอุบาสิกาท่านได้เด็กมาหรือ พระมาสิกาก็กราบเรียนว่าได้มาเจ้าค่ะนี่ฉันเลี้ยงเด็กนี้ไว้ดีหวังว่าจะให้บวชในสนักของท่านขอท่านจงให้เขาบวช mm. ก็แล้วกันแล้วก็เลยถวายเด็กนั้นเป็นภาระของพระมหาเทระพระมหาเทระรับว่าดีแล้วแล้วก็พาเด็กนั้นไปโปรดดูว่าบุญกรรมที่จะไว้ผลเป็นสมบ,บัติ ของกระหัตคนเด็กคนนี้จะมีอยู่แล้วไม่หนอนี่เป็นอันว่าท่านรับมาแล้วก็พิจารณาดูว่าเด็กคนนี้เนี่ยเวลากําลังที่เป็นฆราวาสอยู่เ <c oughs> ขาจะมีทรัพย์สินอะไรหรือไม่เมื่เกิดมาแล้วถูกทอดทิ้งไหมก็ต้องเป็นกรรมยอย่างใดอย่างหนึ่งยังเรื่อีว่าสัตว์ผู้มีบุญมากอยากได้เสวยสมบัติใหญ่ เด็กนี้ยังเล็กนักแม้ยานของเขาก็ยังไม่ถึงความแก่รอบยังได้พาเด็กนั้นไปสู่เรงขบถากคนหนึ่งในกรุงตักศิลาอุบาถาคนนั้นไหวพระเทระและและและ้วยืนอยู่เห็นเด็กนั้นแล้วเรียนถามว่าท่านเด็กได้เด็กมาหรือครับพระเทระก็ตอบว่าเอออุมาศก เขาจากบวชแต่ก็ยังเป็นเด็กเล็กเกินไปขออยู่ในสำนักองคท่านก่อนแล้เขาฝากเลี้ยงไว้ก่อนโนมาสุกนั้นรับรับ,รบว่าด,ดีแล้วขอรับแล้วก็ตั้งเด็กไว้ในฐานะเป็นบุตรบำรุงบำเรอทนจะมีความเติบโตมีความเจริญป็งกล่าวว่าก่อสินค้าของบุคคลของมาสุกนั้นเป็นของที่สั่งสมไวทั้งสิ้น สิบสองปีมากจริงเขาไปสู่ระหว่างแห่งบ้านนำมารัพย์สินค้าทั้งหลายทั้งหมดไปสู่ตลาดเห็นเด็กในตลาดนั่งในตลาดแล้วบอกราคาสินค้านั้นๆแล้วก็กล่าวว่าเจ้าพึงเทรัพั์ชื่อว่ามีประมาณเท่านี้แล้วจึงให้สิ่งนี้นั่นแหละดังนี้ก็แล้วก็หลีกไปและไม่ต้องรู้เรื่องกัน มาลีสํานวนท่านยุ่งจริงๆจะว่าท่านกันไม่ได้นะเราไม่คอยเข้าใจของท่านเป็นนาว่าบอกแจกของก็เด็กก็แล้วกันเด็กรับแล้วก็เด็กก็กลับไปท่านให้แล้วท่านกลับไปเป็นล่าวว่าในวันนั้นเทวดาผู้รักษาพระนครทําให้ชนผู้มีความต้องการด้วยวัตถุโดยที่สุดแม้สัต่ว่าพริกรฐฐและผักชี ให้ใบหดนะ้าไปสู่ตลาดของเด็กนั้นอ๋อให้เด็กขายของเด็กนั้นขายสินค้าได้สะสมไวแล้วสิบสองปีหมดเดรียบร้อยโดยวันเดียวเท่านั้นก็ดมพีมาไม่เห็นของอะไรๆในตลาดจึงกล่าวว่าพ่อสินค้าทั้งหมดเนะี่ยเจ้าให้จิบหายใช่แล้วหรือเด็กตอบว่าไม่ได้ให้จิบหายเา่าเจ้าค่ะ ฉันขายสินค้าทั้งหมดตามในที่ท่านบอกว่าของสินนั้นราคาเท่าไรก็ขายตามนั้นนี่เป็นค่าสินค้าชื่อโน้นอันนี้เป็นค่าสินค้าชื่นโน้นเป็นก็ดุมพีเห็นแล้วก็ปลื้มใจที่ว่าบุรุษที่หาค่ามีได้สามารถเพื่อจะเป็นประโยชน์ในที่ใดที่หนึ่งได้ยิงได้ลูกสาวผู้เจริญวัยแล้วในเรองของตนแก่เขา สร้างพวกมุรุว่าพวกเจ้าจงสร้างเรือนให้แก่เขาเมื่อเรือนสัมร็จแล้วจึงบอกว่าพวกเจ้าจงไปจงอยู่เรือนของตนอารบ,บันดาท่านพุทธศาสนิกชนเปน,นั้นว่าบุปกรรมของท่านทราชะดินนี่แปลกเกิดมาถูกเขาสาบเขาแช่งเขาไล่เขาใสเขาส่งลอยน้ำทิ้งไป แต่ก็เพราะอาศัยบุญใหญ่ที่สร้างไว้ในการก่อนท่านจะสร้างบุญอะไรไว้เอาไว้ทราบกันมันหลังทั้งนี้พ่ะออะลไรพ่อวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วนี่สําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านนั้นหลายผู้รับฟัง